ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด การทำงานครั้งแรก หลักๆ สิ่งที่ได้การ manage ชีวิต หลักๆประมาณนี้แหละ การวางแผน การใช้ชีวิต การดูแลตัวเอง ดูแลคนในครอบครัว วิธีการดูแลเงิน เพราะถ้าเชื่อว่าถ้าณตอนนั้นเราไม่ได้เริ่มทำงานหาเงินเรียนเอง พอมาถึงตอนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ ผมยศครับ ณัฏฐ์ศรุต ถาม์พรทองสุทธิครับ เคยทำพิธีกรมาก่อน ตอนแบบครั้งแรกตอนอายุ สิบเจ็ด รายการตอนนั้นชื่อว่า Banana Split พอหลังจาก True Music ได้ปีหนึ่งปุ๊บ ก็มา Audition oic ก็จะมีอภิพุทธพุทธิชัยใช่ไหมครับมีพี่ชิน มีพี่มีพี่ณะ มีแชมป์ มีบอม มีไกด์ มีพี่ท็อป แล้วก็มีเรา แปด คน หลังจาก oic ก็ยังทำพิธีกรอยู่ก็ยังทำพิธีกรอยู่แต่อาจจะแบบก็รับอีเวนต์ด้วย แล้วก็มีรายการที่เป็นรายการท่องเที่ยว อันนี้ก็จะเป็นของ True เหมือนกันแต่พอหลังจากที่ทำตรงนี้เสร็จปุ๊บก็หนีไปทำงานประจำอยู่ช่วงหนึ่ง งานประจำตอนนั้นไปอยู่บริษัท Unilever ไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายเกี่ยวกับดูแลลูกค้า คือด้วยตำแหน่งมันเปิดอยู่พอดี แล้วก็ไปถ่ายซีรีส์โฆษณาตัวหนึ่ง ไปเจอพี่คนหนึ่งที่เขารู้จักกับ director สนใจอยากลองทำงานประจำไหมอะไรเงี้ยแล้วบอกโอเคลองดูก็ได้ครับ งานบันเทิงที่เราทำมาใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆกลายไปเป็นทำงานประจำที่มันเป็นสายแบบบริหารเลยอะดูแลลูกค้าทั่วประเทศ สามสี่หมื่นเจ้าทั่วประเทศต้องออกไปพบลูกค้าไปคุยมีลูกทีมสิบกว่าคนที่ต้องแบบงานก็ต้องทำบริหารทีมก็ต้องด้วยต้องคุมทั้งหมดเลยไงแม้เราลาไปต่างประเทศก็ต้องเช็คเพราะว่าเราต้องคอย approve งานตลอดทำไปสามปีครึ่งถามว่าได้อะไรไหมได้นะเหมือนมันทำให้เรารู้ระบบการทำงานในรูปแบบองค์กรใหญ่แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับเรื่องแบบการ manage คนได้เห็นภาพรวม มันเหมือนโอกาสเข้ามาแล้วมีเพื่อนที่แม่เขาเป็นผอ.ข่าวอยู่ที่ช่องห้าแล้วช่องห้ากำลังเปิดรับสมัครสอบเพื่อนมันก็เลยโทรมาถามว่าสนใจไหมซึ่งตอนนั้นอยู่เชียงใหม่คือช่วงที่แบบรับแต่งานโฆษณาคือที่จอรองเท้าอ่ะเดี๋ยวเชียงใหม่บ้างเดี๋ยวรับงานที่ภูเก็ตบ้างเดินทางตลอดจนกระทั่งตอนนั้นอยู่เชียงใหม่แล้วมันโทรมาแล้วมันบอกว่าพรุ่งนี้เปิดรับสมัครวันสุดท้ายก็เลยมันตรงกับที่เราจะบินกลับกรุงเทพพอดีก็เลยโอเคได้งั้นเดี๋ยวลองดูแล้วกันพอบินกลับตอนเช้า ใช้ช่วงเวลาเช้าเนี่ยเตรียมเอกสารทั้งหมดไปปริ้นรูปไปนู่นไปนี่คือรูปก็ไม่มีถ่ายรูปดีๆแหละเขาหรอกก็คือไปเอารูปที่เคยถ่าย cast โฆษณาใส่ชุดทางการอ่ะมาตัดกรอบในมือถือแล้วก็ส่งปริ้น เอารูปออกมาแล้วก็เอกสารครบเสร็จช่วงบ่ายก็ไปสมัคร ก็ไปที่ช่องไปสมัครก็ลองก็ลองสอบตามระบบเข้ามาสุดท้ายก็ก็ได้มามีอ่านอ่ามีทันข่าวแล้วก็จะมีช่วงข่าวต่างประเทศในในข่าวภาคค่ำแล้วก็จะมีเป็นพวกรายการรายการหรือว่าลงไปรายงานสดบ้างลงไปทำข่าวบ้างพื้นที่บ้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นอีก feel นึงนะที่แบบว่าเราเคยเห็นแต่ในทีวีอะว่าเขาลงภาคสนามแล้วมันเป็นยังไงแต่พอได้ลงไปเองจริงๆปุ๊บมันก็เออกว่าจะได้ข่าวข่าวหนึ่งมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วได้ลงได้วนทุกสาย ส่วนหนึ่งจริงๆต้องบอกว่าคนรอบข้างบิวคือตอนแรกเราเห็นข่าวแล้วก็เห็นในหน้า Facebook ของพี่ออฟแล้วก็ลองพิมพ์เข้าไปแซวเล่นๆเฮ้ยผมผมไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ออฟก็บอกว่าณตอนนั้นคือยังไม่บอกกติกาก็จะบอกว่าเดี๋ยวรอติดตามเขาก็พิมพ์ตอบกลับมาอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกติกานะพอกติกามาปุ๊บก็พิมพ์เข้าไปแซวอีกเหมือนว่าเฮ้ยงั้นผมไปลองดูดีไหมพี่แล้วแต่ว่าคนอ่ะพิมพ์ในคอมเมนต์ของพี่ออฟไปเยอะมากและแต่ละคนคือเราก็แบบเออดูเซียนๆทั้งนั้นเลยอ่ะมีผลงานกันแล้วมีประสบการณ์กันเยอะแล้วอย่างเงี้ยเราก็แบบเอาไงดีว่า แต่ว่าคนรอบข้างหลายๆคนที่ที่รู้เขาก็บอกว่าก็ลองดูก่อนได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรจนกระทั่งสามวันสุดท้ายสามวันสุดท้ายก่อนปิดรับสมัครใช้เวลาสองวันเขียนสคริปต์จนกระทั่งวันสุดท้ายตอนเช้าทำงานเสร็จ ถึงเพิ่งมาอัดคลิปส่งแล้วพอไปเข้ารอบลึกขึ้นลึกขึ้นเริ่มมีความหวังแต่รอบสุดท้ายที่เข้าไปอ่ะมีความคิดว่าได้ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยเราเข้ามาสู่รอบนี้ได้อ่ะอย่างน้อยเราก็ต้องมีดีมีดีบ้างแล้วแหละจนกระทั่งแบบโอเคพอประกาศผลออกมาเฮ้ยเราผ่านเข้ารอบ ถ้าในมุม routine ก่อนเรารู้สึกว่าเราเคยทำงาน routine มาแล้วกับบริษัทใหญ่กับบริษัทต่างชาติเรารู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างกับสิ่งที่เราเคยเจอแต่สิ่งที่มันแตกต่างกันคือบันเทิงพิธีกรเที่ยวกินเพลงกับข่าวมันคนละแบบมันเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสายพิธีกรร้องเพลงหรือว่าโฆษณาหรือว่าเล่นละครภาพยนตร์มาก่อนมันคือลุคแบบสนุกสนานอะแต่ในขณะเดียวกันข่าวมันต้องลุคน่าเชื่อถืออันนี้มันคือสิ่งที่แตกต่างกันชัดเจนแต่ตอนที่พอได้มาลองทำคือด้วยส่วนตัวเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เล่นเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วก็เลยลุคเราเลยยังไม่ได้เปลี่ยนมากกับการที่จะพอมาเปลี่ยนมาเป็นข่าวรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขึ้นแต่ยากด้วยเนื้อหาตอนทำพิธีกรเองก็เคยเป็นมันเป็นช่วงดาวของความรู้สึกมันกลับมานั่งถามตัวเองว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำอยู่มันใช่ตัวเราจริงไหมเราทำไป เรามีความสุขจริงๆหรือเปล่ากลับมานั่งถามตัวเองเหมือนกันไม่ใช่ครั้งสองครั้งหรอกมันก็ถามมาเวลาที่มันเจออะไรหลายอย่างที่ทำให้เราเครียดเนาะแต่ว่าอย่างที่ยศบอกวิธีการของยศคือนั่งนิ่งๆเปิดเพลงฟังแล้วก็คิดว่าเราทำมาได้ขนาดนี้มันคงจะตอบได้แล้วว่ามันก็คือทางของเรา เหตุผลหลักคือสถานะที่บ้านทางการเงินที่บ้านไม่ดีมีหนี้สินเลยทำให้เราต้องทำงานก็หลายสิบปีแล้วเนาะตอนนั้นจำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าล้านอ่ะและในขณะที่ตอนนั้นเราเพิ่งจะสิบเจ็ดจริงๆอ่ะเป็นหนี้มากกว่านั้นก่อนหน้านั้นแต่เราไม่รู้อะไรที่ทำให้เรารู้คือวันที่เรา ได้งาน แล้วเรามารู้ว่าหลังจากนี้เราจะไม่ได้เงินจากที่บ้านอีกแล้วแล้วก็ค่อยๆรู้มาเรื่อยๆจนกระทั่งมารู้กระจ่างเลยคือตอนที่เข้า oic ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด การทำงานครั้งแรกแล้วไม่ได้ขอตังค์ที่บ้านอีกเลยแล้วก็ส่งตัวเองเรียนมาให้เงินที่บ้านช่วยเหลือที่บ้านมาตลอดตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้หลักๆสิ่งที่ได้มุมมองการใช้ชีวิต การ manage ชีวิต หลักๆประมาณนี้แหละหลักๆคือเรื่องของการใช้ชีวิตเรื่องของการวางแผนการดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวการจัดการบริหารการเงินเพราะถ้าเชื่อว่าถ้าณตอนนั้นเราไม่ได้เริ่มทำงานหาเงินเรียนเองพอมาถึงตอนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ ส่วนตัวเป็นคนวางแผนอยู่แล้วคือสมมติว่าเราได้เงินมาก้อนหนึ่งหรือเรากำลังจะทำอะไรบางอย่างมีการ plan ล่วงหน้าแล้วอย่างเช่นกรณีเราซื้อรถเราจะซื้อรถคันหนึ่งเราดาวไปแล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าเราต้องมีเงินอีกก้อนหนึ่งกรณีฉุกเฉินเผื่อที่จะผ่อนรถต่อไปได้อีกสักพักหนึ่งก็คือต้อง plan มาประมาณหนึ่งไม่รู้พี่สาวสอนมามั้งว่าเราจะซื้อของอย่างหนึ่งได้เราต้องมีเงินมากกว่ามูลค่าของที่เราจะซื้ออย่างน้อยสองเท่าคือก่อนอื่นเรารู้แผนงานเราเราจะเอาตารางงานเนี่ยคุยกับที่บ้านก่อนว่าที่บ้านจะไปไหนวันไหนทำอะไรยังไงบ้างลูกไปหาหมอวันไหนอาม่าที่จะช่วยเลี้ยงเขาจะไปหาเพื่อนวันไหนอะไรยังไงเอามาซิงหากันก่อนเพื่อดูวันที่มัน match เราก็จะเคลียร์ตัวเองว่าวันนี้เราจะไม่รับงานเพิ่มเพื่อที่จะได้ให้มัน sync กันว่าช่วงบ่ายเราจะได้มีเวลาว่างหรือถ้าสมมติว่าจะไปเที่ยวไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเท่าไหร่อยู่แล้วก็นานๆไปทีก็จะ plan ไว้ล่วงหน้าเลยว่าช่วงนี้เราจะไปเที่ยวนะช่วงนี้จะไม่รับงาน คิดว่าณปัจจุบันนะข่าวมีความเข้าถึงคนดูมากขึ้นเข้าใจคนดูมากขึ้นเพราะถ้าในอดีตเราเราจะรู้กันว่าข่าวคือการอ่านการรายงานโดยที่ไม่ได้สนหรอกว่าคนดูมันเป็นยังไงจะเข้าใจไม่เข้าใจแต่ปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบที่ทำให้คนดูเข้าใจและเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ทำให้รู้สึกว่าข่าวมันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นสิ่งไกลตัวอีกต่อไปเพราะว่าข่าวมันเกิดขึ้นจากอะไรมันก็เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของคนกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคนพอมันเข้าถึงคนมากขึ้นยังไงคนก็ดู